สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้พบกับช่วงพักรบพบพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างนะครับชพัฒนา นะได้เข้าดำเนินการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม ในโครงการปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของไหลทางลูกรังด้วยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยปฏิบัติงานตามโครงการประจำปีงบประมาณ 66 นะครับ อยู่ที่ตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ